การสืบเสาะอิสระเรื่องนักสำรวจเรขาคณิตเฮ้ พวกเธอวันนี้เราไปสำรวจสิ่งของที่มีรูปร่างเรขาคณิตในห้องสมุดกัน ไปกันเถอะ จุดประสงค์ของกิจกรรม
ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถจำแนกประเภทรูปร่างเรขาคณิตได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะรูปร่างเรขาคณิตได้
ที่ 3 นักเรียนมีทักษะการสังเกตตามกระบวนการวิทยาศาสตร์
ในห้องสมุดเรามีอะไรบ้างเนาะ
เราไปสำรวจกันเถอะ
ไปกันเถอะ
นี่ไง อะไรเหรอ เก้าอี้นั่งรูปสี่เหลี่ยม อ๋อ ใช่ใช่ใช่เราไปสำรวจกันต่อเถอะ
นี่ไง
อะไรเหรอ
เก้าอี้นั่งรูปวงกลม
อ๋อ
นี่ไง
อะไรเหรอ
ปฏิทินรูปสามเหลี่ยม
อ๋อ พวกเธอดูสิมีหลายอันมากเลย จริงด้วย มีเยอะเลย
ไปกันต่อเถอะ
ตอนนี้มีอะไรต่อเนี่ย
นี่ไง
อะไรเหรอ
จอคอมพิวเตอร์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ๋อ มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย เราไปหากันต่อไหม
โอเค
นี่ไง อะไรเหรอ นาฬิการูปวงกลม อ๋อ จริงด้วย
นักเรียนคะวันนี้เราไปสำรวจสิ่งของที่มีรูปเรขาคณิตในห้องสมุดมาใช่ไหมคะนักเรียนเจออะไรบ้างลูก
ปฏิทินค่ะ
หนูเจออะไรนะ ปฏิทิน ปฏิทินเป็นรูปอะไรคะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ใครเจออะไรอีกบ้าง
หนูค่ะ
หนูเจออะไรลูก
หนูเจอนาฬิกา
นาฬิกา นาฬิกาเป็นรูปอะไรคะ
รูปวงกลมค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยสิ่งของที่อยู่ในห้องสมุดเนี่ยมันยังมีลักษณะเป็นรูปทรงเรขาคณิตด้วยเข้าใจไหมคะนักเรียนรู้จักไหมรูปทรงเรขาคณิต
ไม่รู้จักค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่ารูปทรงเรขาคณิตกับรูปเรขาคณิตเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรรู้ไหมลูก
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ ถ้าไม่รู้เราต้องทำไงคะ
สืบค้นข้อมูลค่ะ
ไปสืบค้นข้อมูลใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปสืบค้นข้อมูลกันโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
วงกลมสี่เหลี่ยม
จากที่นักเรียนได้ไปสำรวจสิ่งของที่มีรูปเลขาคณิตมาใช่ไหมคะแล้วก็ศึกษาข้อมูลใช่ไหมลูกครูจะให้นักเรียนทำใบกิจกรรมนะคะให้นักเรียนทำใบกิจกรรม นักเรียนเจอสำรวจแล้วเจออะไรมาบ้าง ตาม รูปเลขาคณิตที่ครูกำหนดให้เข้าใจไหมคะอย่างวงกลมก็ให้หนูวาดรูปสิ่งของที่มีรูปร่างเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็วาดรูปสิ่งของที่หนูเจอเป็นรูปสี่เหลี่ยมลงมาวาดรูปพร้อมเขียน ระบุด้วยว่ามันคืออะไรเข้าใจไหมคะสมมติหนูวงกลมหนูวาดรูปนาฬิกาหนูก็เขียนข้างบนว่านาฬิกาเสร็จแล้วพอหนูวาดรูปเสร็จก็ให้หนูระบายสีตกแต่งให้สวยงามโอเคไหมคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวลงมือทำได้เลยเนาะ ลงมือทำได้เลยนะคะ วันนี้นะคะที่เราได้ทำกิจกรรมสำรวจและก็สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งของที่มีรูป เลขาคณิตใช่ไหมคะในห้องสมุดครูอยากจะทราบว่ารูปทรงเลขาคณิตกับรูปเลขาคณิตต่างกันยังไงมีใครพอจะรู้ไหมคะ
หนูค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
รูปทรงเลขาคณิตเป็นรูปที่มี สามมิติและมีความหนา แต่รูปเลขาคณิตเป็นรูปที่มีสองมิติแต่ไม่มีความหนาค่ะ
โอเคถูกต้องนะคะเก่งมากแสดงว่านักเรียนได้ไปสืบค้นข้อมูลมาแล้วจริงๆนะคะ ต่อไปเนี่ยครูจะ อยากจะทราบว่าที่หนูได้สำรวจในห้องสมุดใช่ไหม รูปเลขาคณิตเนี่ยที่เป็นสิ่งของที่มีรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีอะไรบ้างคะที่หนูเจอ ในห้องสมุดมีอะไรบ้างสี่เหลี่ยม
โต๊ะค่ะ
โต๊ะมีอะไรอีกคะ
หนังสือ
หนังสือกระเบื้องมีอะไรอีกลูก
กระเบื้อง
กระดาษ
กระดาษ
จอคอมพิวเตอร์
จอคอมพิวเตอร์ถูกต้องนะคะมีอะไรอีกไหม ไม่มีรูปสามเหลี่ยมล่ะคะมีอะไรบ้าง
ปฏิทิ
ปฏิทิน
น
มีปฏิทินแล้วมีอะไรอีกคะ
ไม้กวาด
ไม้กวาดใช่ไหม
บ้านน้อย
บ้านของเล่น
บ้านของเล่นบ้านน้อยใช่ไหมคะ แล้วรูปวงกลมล่ะคะรูปวงกลมมีอะไรบ้างสิ่งของที่เป็นรูปวงกลมมีพัดลมมีอะไรอีก
นาฬิกาค่ะ
มีนาฬิกาอะไรคะ
ลูกโลก
ลูกโล ใช่ไหมคะ
เบาะนั่ง
เบาะนั่ง
รูปวงกลม
เบาะนั่งรูปวงกลมใช่ไหมคะที่หนูไปสำรวจมาก็จะเจอสิ่งของเหล่านี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันที่หนูอยู่ที่บ้านเนี่ย สิ่งของที่หนูใช้ในชีวิตประจำวันนะที่บ้านหนูเนี่ยที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้างลูก
ทีวี
มีทีวีมีอะไรอีกหมอน
หมอน ตู้เสื้อผ้าเตียงนอน
ตู้เสื้อผ้าเตียงนอนมีอะไรอีกคะ หมดหรือยัง สี่เหลี่ยมมีอีกไหม
ชั้นวางของ
ชั้นวางของใช่ไหมคะ ตู้เก็บรองเท้า
ตู้เย็น
ตู้เย็นถูกต้องนะคะแล้วทีนี้เป็นรูป สามเหลี่ยมล่ะมีอะไรบ้างเต็นท์มีอะไรอีกคะ
เต็นท์ ที่ฉาบปูน
ที่ฉาบปูนใช่ไหมแล้วอะไรอีกลูก
หมอนสามเหลี่ยม
หมอนสามเหลี่ยมถูกต้องนะคะ แล้วก็ เป็นรูปวงกลมล่ะคะที่หนูเจอที่บ้านมีอะไรอีก
ฟุตบอลค่ะ
อย่างเช่นฟุตบอลลูก
ลูกปิงปอง
ห่วงยางลูกปิง
ปอง
ปองและอะไรอีกคะ ลูกเทนนิส ที่เป็นรูปวงกลม มีอีกไหม แตงโมใช่ไหมคะ อันนี้ คือสิ่งของที่หนูเจอในชีวิตประจำวันที่บ้านใช่ไหมคะ พอเราได้ทำกิจกรรมนี้เนี่ยนักเรียนก็จะได้รู้ละว่า สิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถแยกได้ใช่ไหมคะว่าอันไหนที่มีรูปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือวงกลม
พวกเราขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย